มาแล้วของมาส่งอีกแล้ว ใครสั่งอะไรมาเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ป๊าด ยินดีต้อนรับกลับมาที่กทมพะนะ ปะโถ <laughs>
อีหยังจ๊ะ
แหมหันมาพอดีเลยไม่คิด
ใครส่งมา แน่
<laughs>
ยินดีต้อนรับกลับมาที่กทมมือแรกกับพิซซ่าเบาๆ บำรุงก่อนไปฉีดวัคซีนนะคะ สู้ๆนะไม่มีเหตุผล แฮชแท็กมื้อนี้รักยมขอดูแล โอ้ยจากแม่อ้อกับผึ้งหลวง ขอบคุณนะคะ คุณแม่
ป๊าดโถ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณแม่
บำรุง
บำรุงเนาะก่อนไปฉีดวัคซีนเนาะบำรุงมากไปหรือเปล่า พิซซ่า
มีอะไรเยอะมาก คือแบบสุดเลยอ่ะ รู้ใจพี่แตนนะ แต่ละอย่างที่เลือก้มาหนูงงเลยอ่ะ
เจา โอ้โห แม่เจ้า
ไก่อันเนี้ยแบบอื้อหือ
นิวออร์ลีนเหรอ
อุ๊ยเขาอุ๊ย
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยว้ายทำไมให้เยอะจังเลยอ่ะ
คืออื้อหือ ใช่ไหมใช่นิวออร์ลีนไหมคุณพี่
น่าจะใช่นะ
อุ๊ยจริงๆด้วยกลิ่นแบบเนี้ย
นิวออร์ลีนเนี่ย ใช่
ป๊าด
Now New Orleans Wing หกชิ้นน่ะ
อู้
แม่จะ อุ้ย
ก็งอก
โอ้โห จะกินหมดเหรอ
ยี่สิบสี่ป่ะสิบหกโอ้ใช่ ป๊าด
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ชิ้นน่ะ กินถึงพรุ่งนี้เลยนะเนี่ย
อือหือ
กินถึงตอนฉีดวัคซีนเลยอ่ะ โอ้โหอันนี้มักกะโรนี
อุ๊ยเอา อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ย
อันนี้ปลาไอ้นี่
ไอโดนัท
เอโดนัทปลาบาร์บีคิวแม่เจ้า
อุ๊ยทำไมอื้อหือ
อื้อหือ
ลดความอ้วนอาหารน่ะ
ดู พิซซ่าสองกล่อง แม่ ไอตูด
โอ้
โอ้ยเลือกรสที่เราชอบซะด้วย แม่เจ้า อือหือ
อือหือ
กำลังหิวเลย
ป๊าด
ขอบคุณนะแบบทำไม ทำไมแบบดูแลดีขนาดเนี้ย
คือมาถึงก็ไม่ปล่อยให้ขาดเลยเนาะ
ตายละ โอ้โห ไม่ปล่อยให้ หิวโหยเลยอ่ะ
คือรู้ไงว่าเพิ่งตื่นแล้วมาลงมาเซอร์ไพรส์อะคืองงมาก
แม่เจ้า
ตอนแรกนึกว่าพี่แตนยังไม่ลงมานะเนี่ยลงมาเอ้าแสดงว่าคือ
ได้ยินเสียงพี่เหรอ
ไม่ได้ยินนะคือเดินกลับมากลับมาวางบนโต๊ะ
เหรอ อืม แม่เจ้า พี่ว่าพี่เดินเบาแล้วนะ อือหือ
อือหือ
เครื่องปรุงสะใจมาก
อือหือ
นี่ นี่ หุยทำไมน่ารักอ่ะ เนี่ย
อืม
แปะ แปะที่หัวไว้ คือแบบดีอ่ะ เดี๋ยวกินเลยดีฝ่า
อือหือ
มาหวานมา กินเลยดีกว่า
อิ่ม
คือดีอ่ะ
จะติดไว้ตรงนั้นจริงๆใช่ไหม
เนี่ยมันร้อนๆเลยนะ คือแบบดีอ่ะ อืม โอเคเลยอ่ะ ว้าว ขอนิด ชอบซอส ขอบคุณอภินันทนาการนะคะ จากแม่อ้อแล้วก็น้องผึ้งหลวงนะคะ ไอ้ตูด อิ่มอีกแล้ววันนี้ อืม อร่อยอ่ะ กินด้วยกันนะคะ อืม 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 <chuckles>